ครับผม สวัสดีครับ มาพบพ้อกัน โอ้โดนแล้วพี่น้องไม่ได้ออกหมาย มา มื้อนี้หลังแรกเลยหมานครับ หลังแรกเลยพี่น้องหมานแล้ว ลองตัวหนูก่อน ไหนบ่ได้เห็นหนูโดนแล้ว อือ อ๋อ ตัวใหญ่ปะตัวหนู โอ้ ตัวหนู เนี่ย หลังแรกหลังแรก อืมได้กินโคนหนูแล้วครับ ทางอื่นเป็นยังไงเนาะเปิดฤดูกาลไปเนาะแต่ทางนี้ลองก่อน ได้กินโคนหนูแล้วครับไม่ได้กินหลายเดือนแล้ว อ่ะโอ้งามงามตัวงามเลย